บทสวดยอดพระกันไตรปิฎกต้นฉบับเดิมมีทั้งหมด27ตอนและความหมายสำหรับผู้ฝึกใหม่พระคถายอดพระกันไตรปิฎกตอนที่25หมูนะโมธรรมมัสสะทุก ขังอนิจจังอนัตตารูปขันธูเวทนาขันธูสัญญาขันธูสังขารลขันธูวิญญาณขันธูนาโมสุปฏิปันโนพคควตตูสาวกสังโฆพระคถายอดพระกันไตรปิดกตอนที่26นาโมสังคัสสะทุก ขังอานิจังอนัตตารูปขันธูเวทนาขันธูสัญญาขันธูสังขาร,รขันธูวิญญาณขันธูนาูาโมสุปฏิปันโนภะควตูสาวกสังโฆวาหะปริตังพระคถายอดพระกันไตยปิฎกตอนที่ยี่สิบจ็ดโมพุทธายะ มะอะอุทุกขังอนิจจงอนัตตายาวัสสะหาอยูน่นะโมอุอะมะทุกขังอนิจจงอนัตตาอุอะมะอาวันธานะโมพุทธายะนะอะกตินิสารณาอาระปคะุธรรมะอะอุ ขังอนิจจงอนัตตาบทสวดปิดท้ายภาคถายอดพระกันไตรปิฎกตอนที่สบทกรวดน้ำอิมินาปุญญกรมเมนะด้วยเดชะขนบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างและสวดยอดพระกันไตรปิฎกนี้ขอให้คำชูอุดหนุน รูปทุกนามที่อยู่ในพมโรคเทวโรคมนุษย์โลกนราลกโลกมารโลกจงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ถึงพันิพานในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้าหนูนถืน่นผู้ได้มีความทุกข์ขอให้ผลจากความทุกข์ผู้ที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุบทแพ่เมตตาสุดท้ายสัพเพสัตตาสุขิตาหูนตุสัพเพสัตตาอเวราหูนตุสัพเพสัตตาอเนคาหุนตุสัพเพสัตตาอัพยป ชาหูนตุสุขีอัตนังบริหารันตุ